คาเฟ่ที่ดีต้องเป็นคาเฟ่ที่จัดจานสวย และที่สำคัญต้องทำอาหารเร็วด้วย โดยเมนูวันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสามเมนู ในเวลาเดียวกันในตู้ iCombi Pro ครับ
O.
เมนูที่ หนึ่ง ครับเบเกิลใส่ชีสนะครับ เมนูที่สอง Honey Toast และเมนูสุดท้ายครับก็คือ Yorkshire Pudding นั่นเอง โดยโปรแกรมวันนี้นะครับที่เราจะใช้ก็คือโหมด Convection นะครับ ซึ่งเราได้ทำการ setting เอาไว้แล้วนะครับ อยู่ในโหมดของ iProduction Manager นั่นเองนะครับ เราได้ setting เป็นชื่อร้านของคาเฟ่เอาไว้
Music licensing
นี่ครับ มีทั้งหมด สาม เมนูก็คือ Honey Toast Bagel Cheese แล้วก็ Yorkshire Pudding นั่นเอง ผมจะเริ่มจาก Honey Toast กันก่อนเลยนะครับ ผมก็ลากเราสามารถที่จะลากนะครับเมนูลงมาตรงนี้ได้ Honey Toast เปิดตู้ครับครับ เข้าไป Bagel Cheese ลงไปที่ชั้นที่ สี่ ครับ ลากลงมาที่ชั้นที่ สี่ นะครับ ทีนี้ครับ Yorkshire Pudding กดครับแล้วกดที่ชั้นที่ ห้า ได้เลยครับ
Artlist dot I O.
เห็นไหมครับ วิธีที่ง่ายแสนง่าย ผมก็เวลาไปเตรียมของอย่างอื่นในร้านได้ต่อเลยครับถ้าอยากให้คาเฟ่ของคุณออกอาหารได้รวดเร็วแบบนี้มาครับมาที่สหสแตนเลสและที่สำคัญนะครับ
Music licensing reimagined.
ทางเรามีเชฟที่ปรึกษาให้ด้วย มาที่สหสแตนเลสได้เลยครับ